ต้องเห็นแม่ด้วยนะคะ
ไม่ให้ยายครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khanittha Channel
เย้
ครับ กลับพบกันอีกแล้วครับรายการ Khanittha Garden ครับ วันนี้เรามีอะไรครับ
วันนี้เราจะเอาต้นบอนที่อยู่ในตู้ใหญ่นะคะ มาถ่ายเก็บไว้นะคะ ตอนนี้เขากำลังสวยๆอยู่นะคะ เราก็จะถ่ายเก็บเอาไว้ดูนะคะ แล้วก็จะเอาไว้เป็นตัวอย่างให้ลูกค้านะคะ ว่าต้นเล็กเนี่ยเป็นหน้าตายังไง แล้วต้นใหญ่หน้าตายังไงนะคะอ่าอันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะคะ
ครับ อันนี้มีชื่อคร่าวๆไหม
ชื่อชื่อเอ่อของเขายังไม่มีแต่ว่าเราอะแอบตั้งชื่อไว้ในใจแล้วนะคะ ต้นนี้นะคะ ชื่อที่เราเรียกกันเองนะคะ ชื่อว่า อ่า ตอนแรกอะ พี่ที่เขาถือกล้องนี่แหละเขาตั้งว่า วิหกเพลิง นะคะ แล้วเหมือนจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะคะ เดี๋ยวเอาให้แน่นอนก่อนว่าจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะคะ แต่อันนี้ก็คือ จองไว้ก่อนนะวิหกเพลิงตอนแรก
คือตอนแรกมันเสริมนี่เยอะเลย เราย้ายบ่อยครับ มาเลยดูซีดไปหน่อยแต่ละความชัดเจนก็ยังอยู่ครับ
อือฮึ
กระดูเห็นกระดูครับ ยังชัดเจนอยู่ แต่ว่ามันเคยสวยกว่านี้ครับ
อือฮึ อ่าเดี๋ยวเราจะค่อยๆทำเขากลับมาดีเหมือนเดิมสวยเหมือนเดิมนะคะนี่หนึ่งต้น
อ่ะวางก่อนครับวางก่อน
ตัวนี้ชัดมากวางนี้ดีกว่า ชอบในความ ความดำของเขานะคะต้นนี้นะคะ
ความเข้ม
ความเข้มนะคะ
อ๋อ เดี๋ยวเราต้อง อ่า พอคัดมาเราเห็นแล้วครับเนี่ย มดเต็มเลยครับ เดี๋ยวต้องรีบเคลียร์เลย
ค่ะอ่าขอหนึ่งหนึ่งหนึ่งภาพสวยๆนะคะ
อ่า
ได้ไหมเอ่ย
ครับ โอเคครับ
เอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องไปจัดการ สีก็สวยมากนะคะ เดี๋ยวขออันนี้หน่อย ไซส์ใหญ่
ครับ
ด้วยความชมพูชมพูค่ะ ต้นนี้ ตอนนี้ก็ใบใหญ่แล้วนะคะ
ครับ เดี๋ยวนะคต จะเอา ไปผ่าหัวแล้วครับ เพราะฝักก็ระเบิดไปปัดหมาด ไปขยายต่อครับ
ใหญ่ไซส์แรก ที่ได้ดอกนะคะ
ครับ
เห็นชัดไหมเอ่ย
ชัดชัดชัด ถามว่าชัดถึงหน้าคนหรือว่า หน้าใบครับ โอเคครับหนึ่งแต่เยอะครับ
ต้องบอกกันด้วยไง เพราะว่าเดี๋ยวเราไม่รู้ว่าคุณถ่ายเสร็จหรือยัง
โอ้โห
ตัวนี้ก็สวยแปลกตานะคะ
ครับ
สีก็สวยมากนะสองเต็มเต็ม มีชื่อไหมเนี่ย
มีครับแต่จำไม่ได้แล้วครับย้ายไปย้ายมาลืมชื่อหมดแล้วครับ เมื่อก่อนนี้ป้ายติดอยู่ครับ
นี่ก็ไซส์ใหญ่มาก กระถางสิบสองนิ้ว อ๋อ อย่างหนัก
นี่บางใหญ่หรือเปล่า
อันนี้มนมนสวรรค์ค่ะ
อืม
มนสวรรค์เลย
อ่ะโอเค
หันมุมไหนไม่สวยบอกด้วยนะจ๊ะ จะได้จัดทรงถูก โอ้โห ใหญ่หนักอึ๊บ อึ๊บเลย ความสวย
โอเค
ต้องเห็นแม่ด้วยนะคะ
ไม่ให้ยายครับ โอเคครับ
นี่ออกชมพูนะคะ
อันนี้ออกเลยครับ โอเคครับ อันนี้มีด่างเหลืองนิดๆ
อืม ไม่รู้หลงมายังไงฮะ ขอให้ออกอีกทุกใบแล้วกันนะ
เพชรของเราครับ เม็ดยังไม่ใหญ่เลยครับ ยังฟื้นไม่สมบูรณ์เม็ดยังไม่ใหญ่ โอเคครับ
สีสีสวยแล้วนะ
โอเคครับ นารีคู่กับอะไรครับ คู่คล้องนะครับ
ความสวยความสวย
โอเคครับ อ๋อเพชรเจ็ดสมบัตินะครับ โอเคครับ
อันนี้สวยมาก
อ่ะโอเค ต่อเกตนะครับ หมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุนหน่อย โอเคครับ โอเค
มีสีสดมากค่ะ
โอเคครับ ครับ
ตัวนี้สวยนะคะ สีสวยมาก ได้ดอกหนึ่งดอก
นะครับ
ลาไปด้วยต้นนี้นะคะ
ลาต้นนี้ครับ
ได้ ได้ผลผลิตมาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะตัดนะคะวันนี้
ครับ การระเบิดด้วย โอเคครับ
ค่ะ
วันนี้เอารอบแรกก่อน
ค่ะ
ก็ คิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับ หายไปหลายอาทิตย์เลย
วันนี้ถ่ายเก็บไว้ดูนะคะเวลาเขาสวยๆนะคะ
เอานี่ใครเก็บดู อ่า
โอเคค่ะ
เปิดกุแกลเลอรี่ หลังสวนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่
ขอ ขอต้นนี้นิดนึง ลาไปด้วยต้นนี้ ก็ออกแดงล้วนนะคะ ค่ะยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Khanittha Channel ด้วยนะคะ มีหลายรายการนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็น Khanittha Garden นะคะ
ห่างหายหมดเลย
รายการนี้
ช่วงนี้ห่างหายครับ
ห่างหายไปเยอะงานเยอะค่ะ <laughs> โอเคค่ะ
ก็ฝากคลิปเรียวเรื่อยๆครับ ตลาดอะไรบ้างก็ฝากติดตามชมนะครับ ครับเหล่านี้ครับ
ชอบต้นไหนทักมาได้นะคะ ชอบต้นไหนทักมาได้
ครับ
มีต้นใหญ่ให้เห็นแบบนี้นะคะ แล้วก็สนใจว่ามีต้นเล็กไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เอาให้ดูนะคะ แล้วก็สนใจจะ เอ่อต้นไหนเป็นพิเศษก็ทักกันคุยกันได้นะคะ มีการส่งให้เรียบร้อยแพ็คอย่างดีนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Khanittha Channel เหมือนเดิมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ